ก็ได้หลายเลยเนาะ เบิ่งอยู่ในถุง ถุงเดียว คือจั่งเอามาคั่วมันได้น้อยๆ นี่ เพราะว่าบ่ ถุงเดียวแค่นี้อีหลีนะ
ถืกลูกโดดเผ็ด
เผ็ด เผ็ดบักคัก เอาพริกแล้ววะ ผู้ใดเอามาขาย บ่รู้จักเขาเจ้า แม่เลยซื้อไว้สองถุง ลาวบอกว่าบักพริกเขาเจ้าน่ะเผ็ดๆ ลาวว่าคันลาวได้ปลูก ลาวก็ปลูกบักพริกเผ็ดติ ลาวว่า <laughs> เพิ่นจะไปถามลาวว่า ผู้ใดปลูกบักพริกบ่เผ็ดเนี่ย <laughs> ลาวว่าบักพริกอันนี้เขาเจ้าปลูกอะมันเผ็ดแล้วเด้อ คันแม่ได้ปลูกมันก็ แม่ก็ปลูกเผ็ดคือกันนี่ <laughs> ให้ลองปลูกเบิ่งนะ ถ้าเดือนบ่เผ็ด
เอา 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 ยุมผ้าห่มแล้วบัดนี้
มันกำไปแล้ว เอาผ้าดีออกจากมัน ยามปล่อยมันไว้ผู้เดียวนะ มันกำมันดึงไป